ปื๊ดอะ ปื๊ดอยู่ไหน ปื๊ด อยู่นี่แม่นึกว่าหนีแม่ไปไหนเอาไม่เล่นกับม่อนเหรอลูก ไม่เล่น ทำไมอ่ะแม่ไม่เล่นกับม่อนน่ะ เมื่อวานนี้เกเรดิตาเอียเข้ามาสงสารตาเอียมากเลยตาเอียบนพันขาไม่อ้อมได้แค่รอบเดียว ตบค่ะ ตบตาเอียนะคะตบตาเอีย เป็นลูกรักเป็นลูกรักตบตาเอียนะคะตบตาเอียเสียวมือเหมือนกันนะเนี่ยตบตาเอียทีเนี้ย แม่อ้อมก็ให้เอา แม่อ้อมก็ให้ตาเอีย พาตาเอียไปข้างนอก ขนาดไปบ้านอาจารย์นะเลยจากตรงนี้ไปประมาณ1 2 2 ห้อง นะคะขนาดแค่2 ห้องนะมันยังตามไปไม่ให้ตาเอียกินแม่อ้อมต้องพาตาเอียไปอีกห้องที่6ตาเอียถึงได้กินน่ะ คิดดูดิมันไม่ให้ตาเอียกินน่ะ มันร้ายไหมล่ะมันตีตาเอีย ออกไปตบเลยอ่ะ ตามไปตบถึงข้างนอกเลยอ่ะไม่ให้เลยแต่ปอปื๊ดไม่ทำปอปื๊ด ไม่ทำปอปื๊ด <laughs> เลียนแบบนั่งเลียนแบบ ปอปื๊ดนั่งอย่างนี้นอนมั่งนอนมั่ง ปอปื๊ดนอนก็นอนตามปอปื๊ดเลียนแบบนะ เล่นเป็นปะล่ะ แม่อุตส่าห์ปล่อยปื๊ดมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวแม่จะทำงานแล้วแม่ปล่อยปื๊ดมาแค่แป๊บเดียว อากาศร้อนมากค่ะช่วงนี้ร้อน 2-3 วันเนี้ย ร้อนมาก ปื๊ดมาหาแม่มา เร็วคนเก่งแม่แล้ว ต้องเปิดประตูให้เข้ามาเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในบ้านอยู่ข้างนอกค่ะ เกเร เมื่อวานแม่อ้อมก็เจอนภานะ พยายามเรียกนภา ม่อนนะมันไม่ยอมเล่น นะมันให้แม่อ้อมเปิดประตูให้แล้วมันก็ออกไปไม่เล่นกับปื๊ด แล้วปื๊ดออกมาเนี่ยนะก็มานอนอยู่อย่างเงี้ย ฮะ อยู่ไหนเนี่ย ป๋าอ้วนแม่นี่ เนี่ย ม่อนมันให้แม่อ้อมเปิดประตูแล้วมันก็ออกไปแล้วมันก็ไม่เล่นก็เหลือแต่ปะปื๊ดตัวเดียว นะจะไปหาจิ้งจกจะปีนออกไปนอกบ้าน ร้อง ร้องทำไม แดดเปรี้ยงขนาดนี้ฮะ ฮะ <laughs> จับเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเลยนะ เมื่อคืนนี้แม่อ้อมอ่ะ คือปล่อยไปวิ่งเล่นในบ้านใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็แม่อ้อมก็ต้องเอาปื๊ดออกมาก่อน เนื่องจากว่าปื๊ดเนี่ย ชอบวิ่งสวนขาแม่อ้อมอ่ะ แม่อ้อมก็เลยต้องเอาปื๊ดออกมาเก็บก่อน ก็เลยแบบไม่คิดว่า ปล่อย <coughs> ตะวันไว้แล้วเนี่ยไอ้รุ้งมันจะ คือ พอเก็บปื๊ดเนี่ยแค่แป๊บเดียวเองอะค่ะ เปิดประตูออกไปเข้าไปบ้านเนี่ยก็เป็นช่วงจังหวะที่ตะวันวิ่งหนีมาพอดีไอ้รุ้งตี ตะวันนี้แบบ คือใจเสียหมดเลยแม่อ้อมก็ค่อยๆอุ้มขึ้นมาแล้วก็โอ้คือหอบแบบกลัวหอบแหกๆเลยกลัวไอ้รุ้งตี แป๊บเดียวเองอะไม่ได้เลยอะ คือตะวันอยู่ข้างบนน่ะอยู่ชั้นบน ชั้นสอง คือไอ้รุ้งมันรู้ว่าจังหวะแม่เดินออกมาพอดีมันจ้องอยู่แล้วอะค่ะพอแม่เดินออกมาปุ๊บมันก็จัดการตะวันเลยสงสารตะวันมากเลยเมื่อคืนเนี้ยต้องอุ้มมาโอแบบคือแบบเหมือนเด็กเสียขวัญน่ะอย่างนี้เลยอะ ดูมันทำน้อง หลับกันค่ะ ดูนอน ปอปื๊ดนอนนะ แล้วเมื่อคืนแม่อ้อมก็ลืมทั้งคืนเลยนะคะ คือแม่อ้อมอาจจะปิดฝานี่ไว้อะ แล้วก็เปลี่ยนกระบะทรายทำความสะอาดข้างล่าง ปรากฏว่ากระบะเปลี่ยนกระบะทรายเข้าไปใหม่ใช่ป่ะแล้วแม่อ้อมมาลืมค่ะไม่ได้เปิดชั้นเนี่ยทั้งคืนอะโอ้โหแบบ ครั้งนี้ครั้งที่สองนะที่ลืมเนี่ย พยายามว่าจะไม่ลืมนะว่าลืมปรากฏว่าไอ้สองตัวเนี้ยอันขี้อันฉี่อันอึถึงเช้า พอเปิดฝาเท่านั้นแหละค่ะ ตะวันลงมานี่กระบะนี่แบบว่า คือเละเหมือนแบบ ทั้งคืนน่ะมันคือไม่ได้ปล่อยทั้งคืนทั้งพี่ทั้งน้องอะกระบะเละเลยอะแบบแป๊บเดียวเองอะคืออั้นไว้อะ ผมนึกในใจผมมันอั้นกันเก่งมากเลยนะเนี่ยสงสารก็สงสารแม่ผิด กลุ้มใจกับลูกเลย ส่วนนภาแม่ของไอ้สี่ลิงเนี่ยไอ้สามลิงดีคะ เมื่อวานแม่อ้อมก็เล่าเรื่องนภาต่อ คือนภาเนี่ย มารอแม่อ้อมนะคะ มารอ ทีนี้เนี่ย แม่อ้อมก็เรียก ยังไงก็ไม่ลงค่ะ เพราะแม่อ้อมมาบอกพี่สาวปะปื๊ดแล้วว่าให้ไปตามนภามาให้แม่ทีนึงแม่อ้อมพูดทุกวันนะว่าให้ไปตามมาให้ทีนึง นี่เมื่อวานนภามาแม่อ้อมก็ เอาอาหารให้ก็ไม่กินค่ะอยู่แต่บนชั้นบนแบบคืออยู่บนขื่ออีกบ้านนึงเดินไปอยู่บนขื่อแม่อ้อมพยายามจะให้นภาลงนภาไม่ลงคือสายตานภาเหมือนหวาดกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งแม่อ้อมก็ไม่รู้ว่านภาไปเจออะไรมานะคะคือไม่ยอมลงข้างล่างเลยอ่ะ อยู่แต่ข้างบนขื่อแล้วเอาอาหารให้ก็ไม่กินจนสักแม่อ้อมก็ยืนจนแบบสักพักพักใหญ่ๆเลย นภาก็เดินกลับไปค่ะกลับไปแล้วก็กระโดดลงไปในบ้านหลังประตูอันลอยนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันอยู่ในที่มืดแล้วทีนี้แม่อ้อมก็ ไม่สามารถที่จะเอาอาหารใส่เข้าไปได้เพราะว่า หนึ่งมดขึ้นสองยัดถ้วยเข้าไปไม่ได้แม่อ้อมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะมาไหมแม่อ้อมต้องลองเหน็บอาหารเปียกไปด้วยเผื่อนภาจะกิน เขาไม่ค่อยกินอาหารบางทีอาหารเปียกแม่วันนั้นแม่อ้อมให้ไว้ก็ทิ้งหมดเลยค่ะ หลายครั้งแล้วอ่ะไม่ยอมกินแม่อ้อมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ เราก็ห่วงนะเพราะว่า เรากลัวนภาจะป่วย คือตัวมันก็เล็กๆเหมือนไอ้ลุงอย่างเงี้ยค่ะ มันน่ะเหมือนแม่มันนะแม่อ้อมเห็นมันแล้วแม่อ้อมก็คิดถึงนภาสงสารนภา เราก็เรียกเราก็ยืนแม่อ้อมยืนคุยกับมันนานมากเมื่อวานนี้แต่มันไม่หือไม่อือไม่ลงไม่อะไรทั้งสิ้นค่ะ จับไม่ได้เพราะว่านภาจะไม่ลงมาพื้นที่ราบเลยอยู่แต่บน หลังคาบนขื่ออย่างเงี้ยแล้วพี่สาวปื๊ดมันก็ไม่ได้ตีนะพี่สาวปื๊ดมันก็แบบ ก็ยืนมองอ่ะแล้วเมื่อวานเนี้ยพี่สาวปื๊ดก็กินน้อยด้วยนะ ดูเขานอนนี่ ตีหาดูพี่หมอก <laughs> พี่หมอกน่ารักมาก ดูนอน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  อายุ แม่น่ะ แม่เป็นห่วงแม่มึงมากเลยนะอายุนะฮะ เป็นห่วงแม่มากเลยเนี่ยห่วงนภามันเนี่ย ฮะ นี่มันกินข้าวได้แล้วเขายังชั่วหน่อย รักกันเหลือเกินคู่นี้ก็รักกันสุดสวัสดิ์ขาดใจ ดูค่ะดู รักมาก ดูพี่ฝน พี่ฝนเนี่ย ก็ เมื่อเช้าแม่อ้อมไปเอายาบำรุงตับมาให้แล้วล่ะค่ะก็คือเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะกินยาบำรุงตับของช่วงเย็นนะคะ อาบน้ำไม่ได้เพราะฉีดวัคซีนแม่อ้อมก็เลยไม่ได้อาบน้ำให้ฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิเมื่อวาน ก็ แม่อ้อมว่าผอมลงนะ แล้วน้ำหนักมันก็หายไปไม่เยอะแต่ว่าดูว่าหลบฝนนะมันผอมลงนะคะแล้วก็ ไม่ชักละ คือช่วงที่หลบฝนชักก็เนื่องจากว่าหลบฝนน่ะเครียดสะสมจากไอ้พวกนี้ที่มันทะเลาะกันตีกันเนี่ยแหละค่ะหลบฝนมันไม่ชอบอยู่แล้วหลบฝนชอบอยู่เงียบๆไง ชอบเงียบๆอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาก็ชักค่อนข้างห่างเพราะว่า2 เดือนละก็คือค่อนข้างห่างก็คุยกับหมออยู่ เพราะว่า คือถ้าชักเนี่ยมันก็ครั้งหนึ่งมันก็แบบคล้ายๆเหมือนสมองเขาจะสูญเสียไป เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วฝนมันก็จะเอ๋ออะแม่อ้อมก็กลัวว่ามันจะเอ๋อทุกวันนี้ก็บางทีเวลาชักก็จะเอ๋อหน่อยๆ แต่ว่าก็ค่อนข้างรู้เรื่อง ถ้าแม่อ้อมเปิดพัดลม ไม่เปิดไอเย็นให้จะไปตามค่ะ แล้วถ้าแม่อ้อมไม่ปิด ตรงเนี้ยถ้ามันมีแดดก็คือจะไปตามจะไม่นอนแดดส่องจะไม่นอนเลย แม่อ้อมจะต้องจัดการให้เรียบร้อยไม่งั้นก็คือไม่นอน ก็ดูแลกันไปอะค่ะ เพราะว่าพี่ฝนก็อยู่กับแม่อ้อมมา3ปีแล้วล่ะค่ะ3ปีแล้วนะ บางคนก็ยังถามเอ้าหลบฝนยังอยู่เหรอบอกอยู่ค่ะ ไม่ได้ไปไหนบางคนคิดว่าหลบฝนตายแล้ว ถ้าไม่อยู่กับแม่อ้อมก็อาจจะตายก็ได้ถ้าไปเป็นหมาเฝ้าสวนตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเพราะว่าหลบฝนไม่เห่ามันเฝ้าสวนไม่ได้ มันไม่เห่ามันไม่หือไม่อือแล้วก็ชอบอยู่คนเดียวปลีกวิเวกแล้วทีนี้เวลาที่เขาอยู่อย่างนั้นน่ะเขาอยู่กันเป็นฝูงเป็นกลุ่มเวลาจะกินอะไรต่ออะไรมันก็เนาะ พี่ฝนก็คงไม่ได้เป็นพี่ฝนอย่างทุกวันนี้หรอกค่ะ เอ้าแม่ไม่ได้เปิดไอเย็นให้พี่ฝนเหรอลูก อากาศร้อนมากค่ะ <laughs> ไอ้วันเนี่ยมันน่ารักนะคะ <laughs> มันน่ารักแต่ว่ามันถามว่ามันแสบไหมเหรอมันไม่แสบนะมันไม่ค่อยแสบนะเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยมันจะกลัวแม่อ้อมนะถ้าแม่อ้อมยกมือจะตีมันมันจะลงไปนอนเลยนะมันรู้มาก แต่ว่าแม่อ้อมว่าหน้าตามันไม่หล่อมันไม่ค่อยหล่อ นอนกันสบายโอ้โหโอ้โหโอ้โหรักกันเหลือเกิน